ไม่กดไลค์คลิปนี้ คุณแสงจะตายในทันที ให้เวลาหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามติ๊งติ๊ง สวัสดีครับวันนี้จะพบกับช่อง
สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยของผมทอฟฟี่ทีวีแล้วก็มาพบกับช่องซอมบี้เกสาม
วันนี้เราเล่นด่านบาร์บี้ใน Minecraft Craftman นั่นเอง ที่แสง
ใช่ครับ
ที่แสงสั้นนั่นสร้างนั่น
ที่ใส่ฟางด่านบอบบี้บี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 
แต่ครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับไปไปไปด่านด่านด่านแรกด่านอะไรครับ
เอา
ว้ายตายเลย
ด่านเริ่มแรกก็จะเป็นด่านลาวากระโดด jumping แบดนะครับ
เอื้อเอื้อเอื้อ ตาย
โอ้โหมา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  ผมรออยู่ผมรออยู่ กดชิปวิ่งนะ
เอื้อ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 
มาผมรออยู่กระโดด กระโดด แล้วตรงนี้ต้องกดชิปวิ่งนะเนี่ย พอถึงตรงนี้โอเคไหม กดชิป
อ่า
โอเคไม่ต้องกดก็ได้ไปด่านต่อไปหาประตู
ประตูอยู่ทางไหนครับเนี่ย
ที่เดิม
ประตูอยู่ทางไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย
เจอแล้วเหรอไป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 เข้าเข้า เอาแกะ แกะ แกะ
ไหนไหนไหนด่านด่านต่อไปด่านอะไรครับ
นี่นี่ขึ้นมาบันได
โอ้โหด่านที่สองเริ่มขึ้นแล้ว ไป ไป เอื้อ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  เฮ้ยลืมครับลืม ลืม save มันไว้เดี๋ยวแป๊บนึง
กด warp ก่อนกด warp
มันกด โอ้ย
โอเคมาผมรออยู่
เดี๋ยวผมกระทืบโฆษณาทิ้งอ่ะ
แต่ไม่ต้องสนใจ
เดี๋ยวนะ โอ้ย
ขึ้นมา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 
ทำไมแสงไม่สร้างเตียงนอนไว้
ไป มาเลยมาเลย
เออ
อันนี้โอเคมาไป นี่ถ้าถ้าถ้าตกเราไม่ตายมาขึ้นตรงนี้ได้นะนี่บันไดโอเคไหม
อ่าตกแล้วไม่ตายมันขึ้นครับ
เออใช่ อย่าเพิ่งไปนะ โอเคไปเลยไป โดดโดด I'm jumping jumping
โอ้ได้แล้วมามามา
jumping jumping โอเคไปไป
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
ด่านนี้ด่านอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้มัน ด่านนี้ โอ้ มามามา
เคด่านนี้คือด่านปลูกผักนะ อ่ะให้ให้ให้คุณก๊อตปลูก ให้คุณก๊อตปลูกเอามาทั้งหมดเลย เดี๋ยวแล้วก็ไปปลูก เฮ้ยเดี๋ยวลืมที่ทำอ่ะ เออไม่เป็นไรข้ามด่านนี้ไป
เอาคุณแสงอะไรเนี่ย
เออมานี่ โดดไปก่อนเลยไปไปไป
มามาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไป เอาที่ปลูกผักมาจากโหมดครีเอทีฟกันนะครับไป โอเคครับตอนนี้เราได้ปลูกผักแล้ว
เฮ้ยคุณก๊อตทำเลยทำฟาร์มข้าว
ครับเราไม่ข้ามนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ทำฟาร์มตรงนี้ข้าวเนี่ยอันนี้ที่ใส่น้ำ
ไหนไหนไหน
อันนี้ที่ใส่น้ำใส่น้ำลงไป
อ๋อ
ใส่ เออ ใส่น้ำแล้วก็ปลูก ปลูกเลยปลูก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 
เย้
โอเค แล้วก็ก็ใส่แล้วก็ไปเอาที่ที่งอกมา เออ
โอ้ยอีกแล้ว โอ้ย
โฆษณาบ่อยมาก
จะโดนได้ได้ เออ เอาเอาเอาปลูกผักปลูกผัก ด่านบอบบี้ด่านปลูกผักวะฮะ เกมปลูกผักธรรมชาติ
ก็ ผมไม่มีอะไรจะสร้างผมก็เลยสร้าง
โอเคโอเคด่านต่อไปเลย
มาตีผมหน่อยตีตีตีหนึ่งครั้งเฮ้ยมาแล้วโอเคไปไปไป
อืม
นี่ตรงนี้ด้วยเนี่ยลืมปลูก
ไม่เป็นไรหรอก
ปลูกเลยปลูกปลูก
มา เออ
เออ
มาด่านนี้ด่านอะไรครับเนี่ย
ด่านกระโดดกระโดด
โอ้ใครจะไปกระโดดได้
กดชิปวิ่งไง นี่ไง
โอ้ย ดูทางเดินดิ
โอเคคุณก๊อต
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค โอเคผมก็ตกกันโอ้โหเกือบตาย
ต้องมาเริ่มด่านใหม่อีก คลิปนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึง
ครับ ไป คุณก๊อต
ไป
ไปทางเดิน ทางเดิน
โอเคมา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 คุณแสงคุณแสง มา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 
เอ้ยอย่ามาตี กดชิวิ่ง
โอ
เออ
้
ไป เอา เออไม่เป็นไรคุณก๊อตไปก่อนเลย
อ่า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 
ว่าผมตก เดี๋ยวผม
โหด้านล่างเป็นน้ำเอ้าทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกวะ
เอา
เฮ้ย โอเคครับมามามา
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาแล้วตีไปเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค
โอ
ไว้ได้นะ เออ
โอ้คุณก๊อตตีผมทำไม
แล้วด่านนี้ด่านอะไรครับเนี่ย
ก็ก็ก็ให้คุณก๊อตเลือกระหว่างน้ำ กับชุดเกาะเอามีไฟ เออเอาน้ำแล้วก็เดินไปเดินไป อย่าอย่าอย่าตกอย่าตกไปเดินไปอีก เออแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้คุณไม่ตาย เอา เอา
เย้ จบด่านบ๊อบบี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแม้คุณแสงจะตายมาดูนะครับ คุณแสงจะตายหรือเปล่า เอาคุณแสงขี้โกงหรือเปล่า ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับ ก็สำหรับขอลาไปครับบ๊ายบายอย่าลืมมาเล่นด่านบ๊อบบี้กับเราด้วยครับขอไปเล่น Roblox กับพี่นะคะจริงๆ channel ก่อนบ๊ายบาย
เอาอีกแล้วนะ